สวัสดีครับสวัสดี คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับน้องบูมคนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นนะฮะ วันนี้นะครับผมอยู่ในจังหวัดระยองอำเภอบ้านฉางนะครับท่านผู้ชม นะก็แถวแถวชักหมากนะครับ อ่าก็ได้รับเกียรตินะครับจากพี่ตูนแล้วก็พี่ต่ายนะครับท่านผู้ชมเป็นทั้งเจ้าของบ้านแล้วก็ช่างผู้รับเหมานะครับ วันนี้ผมมารีวิวนะครับบ้านยกสูงหนึ่งเมตรครับท่านผู้ชม นะออกแบบได้สวยงามเป็นสไตล์แบบ loft แล้วก็เป็นสถานที่พักได้ดีเลยนะครับใครสนใจมีเบอร์ช่างด้วยนะฮะหลังนี้นะครับ นะครับราคาถูกๆครับ สามแสนห้าหมื่น บาทแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับทาง Facebook ทาง TikTok นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันเลยครับ Let's go สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะครับท่านผู้ชม นะครับวันนี้ผมพามาดูบ้านสไตล์ลอฟท์นะครับเป็นเหมือนบ้านแฝดนะครับท่านผู้ชม หลังนี้ท่านผู้ชมรู้ไหมครับ มีขนาดหน้ากว้างนะครับ แปดจุดห้า ยาวลึกลงไปเนี่ยเจ็ดเมตรครับท่านผู้ชมความสูงนะครับจากพื้นเนี่ย ยกขึ้นมานะฮะหนึ่งเมตรนะครับมีระเบียงครับผมนะฮะแล้วก็มีห้องห้องนั่งทานข้าวนะครับ นะเพดานสูง สองจุดแปด นะครับ นะฮะ มีสองห้องนอนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นระเบียง ทานข้าวนะครับจริงๆเนี่ยใครจะทำเป็นแบบว่าเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ ทำแบบเป็นรีสอร์ทนะครับสามารถ ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์นะครับคุณต่ายไว้ให้นะฮะ เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ นะครับแล้วก็เป็นช่างผู้รับเหมาด้วยนะฮะ ด้านบน <coughs> ด้านบนนะครับเป็นกระเบื้อง <coughs> ขออภัยฮะ ด้านบนนะครับ เป็นเมทัลชีทนะครับทรงสเปนครับผมนะฮะ อ่าก็จะเป็นลอนลอนลอนมานะครับเป็นทรงสเปนฮะท่านผู้ชม สไตล์เป็นสีล้อมนะครับ ทำแบบนี้เลยนะครับงบแค่ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะลงไปดูด้านล่างกันนะครับ ก็จะค่อยๆเดินลงไปนะฮะ เข้ามาเนี่ยจะมีบันไดขึ้นนะครับทางด้านตรงกลางนะฮะ อันนี้พี่เขา <coughs> ทำไว้ให้ ลูกน้องอยู่นะครับเวลามาทำสวนทำอะไรนะฮะ นู่นครับ บ้านจริงๆนะครับของช่างนะฮะหลังนู้นเลยนะครับ อย่าลืมไปติดตามไปรับชมกันด้วยนะครับข้อมูลเยอะมากจุใจมากฮะ เข้ามานะครับขึ้นมาบันไดเนี่ย ความกว้างนะฮะของระเบียงในหนึ่งเมตรครับผม นะครับตรงเนี้ย เป็นห้องครัวได้นะครับเป็นห้องรับประทานอาหารพร้อมเลยนะฮะห้องครัวห้องรับประทานอาหารครับ นะครับหลังนี้โครงสร้างอิฐบล็อกนะฮะท่านผู้ชม แต่ดูไฟนะครับไฟก็ได้แบบนี้เลยนะฮะมีตู้ไฟมีอะไรทุกอย่างครบครับ นะฮะนี่ครับ หนึ่งเมตรครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่สองนะครับ อ่าแต่นี่ฮะห้องนอนที่สองเป็นแบบไหน นะครับสไตล์ลอฟท์นะครับไม่มีปูกระเบื้องครับผม นะครับห้องนอนที่สองมีขนาดสามคูณหกครับ นี่ฮะมีหน้าต่าง หน้าต่างมีสองบานนะครับแบบผลักกับแบบสไลด์ฮะ นี่ครับ แล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะฮะ อ่าสไตล์ลอฟท์สวยมากครับท่านผู้ชมฝ้าก็เป็นสีเทาฮะ นี่ครับก็จะมีห้องน้ำ <coughs> ขออภัยนะฮะ มีห้องน้ำในตัวด้วยครับ สไตล์ลอฟท์เป็นประมาณแบบนี้ครับ นี่ภายภายใน ห้องนอนห้องแรกนะครับจะเป็นประมาณแบบนี้ครับ สามแสนห้าถามว่าคุ้มไหมผมว่าคุ้มนะ เดี๋ยวผมปิดไฟก่อนครับ สามแสนห้าถือว่าคุ้มนะฮะใครมีงบน้อยๆนะครับดูนะฮะจัดทรงให้มันดีครับ จัดทรงบ้านจัดห้องครัวนะครับ อ่าจัดห้องนอนนะครับก็สามารถมีบ้านได้ราคาถูกๆแล้วนะครับ นี่ฮะต่อมาครับ ประตูเนี่ยเป็นแบบว่าเลื่อนเลื่อนสไลด์นะฮะเนี่ยฮะ คือออกแบบแบบเท่มากครับท่านผู้ชม ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่งครับ ห้องนอนมีขนาดสามคูณหกครับ นะฮะสามคูณหกมีหน้าต่างสองบานเหมือนกันครับ นะฮะเป็นบานสไลด์กับบานผลักครับด้านในเนี่ยเป็นสไตล์ลอฟท์นะฮะแล้วก็ ตัวฝ้าเนี่ยเป็นสีเทานะครับ นี่ฮะตู้คอน sumer ก็ทางอยู่ทางด้านขวามือของทุกท่านฮะเดี๋ยวผมเปิดไฟ นะครับนี่ฮะ ตู้คอน sumer ก็เป็นของยี่ห้อซีเมนต์นะฮะ อ่านี่ครับเป็นสไตล์ลอฟท์หมดเลยครับพื้นก็ขัดมันครับ ไม่ได้แบบว่าเป็นไอ้นี่นะฮะขัดมันนะฮะเห็นไหมขัดมันเป็นสไตล์ลอฟท์ด้วยครับ แล้วก็มีห้องน้ำเหมือนเช่นเคยครับผม ใครคิดว่าสวยบ้างนะครับผมว่าสวยนะ นี่ครับก็มี ชักโครกนะฮะ มี shower ครับผมนี่ฮะ อ่าราคานี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมนะฮะเป็นบ้าน loft นะฮะสไตล์รีสอร์ทนะครับ พื้นที่ต่อ ทั้งหมดเนี่ยเก้าสิบ เก้าสิบห้านะฮะตีหกสิบตารางเมตรครับห้าสิบเก้านะฮะพื้นที่เนี่ยหกสิบตารางเมตรครับท่านผู้ชม คุ้มค่ามาก ดูฮะมี อ่ารั้วกันตกครับ สีดำด้านแค่ตัวบ้านก็คุ้มแล้วครับยกพื้นสูงนะฮะหนึ่งเมตรถือว่าคุ้มมากครับ ถ้าเราอยากได้ห้องครัวหรืออยากได้อื่นนะครับเราก็ทำให้เตี้ยลงก็ได้ฮะ นี่ครับประตูเป็นแบบว่าเลื่อนสไลด์ครับ นะฮะประตูแบบเป็นแบบเลื่อนสไลด์ ส่วนตรงนี้เป็นห้องกินข้าวเป็นห้องครัวได้ฮะอยู่ที่เราจัดสรรออกแบบนะครับนี่ฮะเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปฮะ เดินเข้าไปตรงนี้ก็จะเป็น ด้านหลังครับผม นะฮะด้านหลังจะเป็นประมาณแบบนี้ นี่ครับ สวยงามมากครับเป็นสไตล์ลอฟท์นะฮะแล้วราคาก็ ไม่แพงครับ สามแสนห้านะครับผมว่าหายากนะครับตอนนี้ราคานี้ความสูงขนาดนี้ด้วยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูด้านข้างบ้านกันสักนิดนึงครับ บันไดห้าขั้นครับผมนะฮะท่านผู้ชม บันไดห้าขั้นนี่ฮะ ขัดลอฟทั้งหมดครับถามว่าประหยัดไหมก็ประหยัดครับแต่ตามราคากับคุณภาพผมว่าไปกันได้นะฮะ คุณภาพเผลอๆคิด แล้วน่าจะแพงกว่าด้วยนะฮะ นี่ครับ ด้านบนนะครับ หลังคาเมทัลชีทเนี่ยใส่ฉนวนกันความร้อนด้วยนะฮะท่านผู้ชม เนี่ยครับดูรอบๆบ้านนะครับ สามแสนห้านะครับหกสิบตารางเมตรนะครับทำได้ฮะ นะครับวันนี้พามารับชมบ้านนะฮะ อ่าก็ช่างรับนะครับจังหวัด ชลบุรี ระยองนะครับ แล้วก็ฉะเชิงเทราครับผม นะฮะชลบุรีระยองฉะเชิงเทราฮะ จังหวัดอื่นลองโทรสอบถามดูนะครับว่าช่างไปหรือเปล่าหรือใกล้เคียงนะครับก็ ลองโทรสอบถามดูได้ฮะนี่ครับ ด้านหลังบ้านฮะเป็นแบบนี้เลย นะครับ ด้านหลังบ้านนะฮะเป็นแบบนี้ครับสไตล์ลอฟฮะสวยๆครับ อ่าใครจะทำเป็นรีสอร์ทนะครับหรือว่า เอ่อจะทำไว้ ที่อยู่อาศัยนะครับทำเป็นแบบที่พักนะฮะสามารถ นำไปเป็นแบบได้ครับแต่ราคาเนี่ยต้องโทรถามช่างนะครับว่า สามแสนห้าหมื่น เนี่ย เอ่อจังหวัดอื่นเนี่ยช่างจะรับหรือเปล่าครับนะฮะช่างต่ายนะฮะ ช่างต่ายกับช่างตูนนะครับ ออกแบบได้ดีครับท่านผู้ชม นะฮะดูด้านข้างครับ ด้านข้างทั้งหมดก็นี่ฮะ พาเดินชมรอบๆนะครับ อ่านี่ฮะ ผมชอบที่ตรงยกสูงครับเพราะว่าคือคุ้มมากฮะถ้าเปรียบเทียบแล้ว ยกสูงนะครับกับราคาถือว่าคุ้มนะครับ นี่ฮะ ก็เบอร์นะครับเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้นะฮะ สามารถติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับ ก็โอเคขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่นะฮะคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมขอตัวนะครับลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ